สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ วันนี้กับผม ได้นำท่านผู้ชมมาดูรถโบราณอีกคันนะครับ รถโบราณคันนี้นะครับ ผ่านการใช้งานมายาวนานนะครับผมนะกว่า 54 ปีนะครับผมนะ เป็นรถยี่ห้อ ดูกันครับผมยี่ห้อ FIAT ยี่ห้อ Fiat นะครับผมนะยี่ห้อ Fiat นะครับผม ฮะ Fiat นะ ดูรอบๆรถนะครับ คันนี้จอดทิ้งไม่นานแล้วนะครับผมนะ เจ้าของจอดทิ้งไว้แล้วนานไว้แล้วนะไม่ได้ใช้งานนะครับผมนะ ดูว่าดูท้ายรถนะ ไฟด้านหลังนะดูไฟด้านหลัง กันชนหลังยังอยู่นะครับเนี่ย ตัวถังดูเก่านี้แต่ยังแข็งแรงนะ ยังแข็งอยู่เลยครับกระจกด้านหลังก็ยังอยู่นะ หลังคาก็ยังอยู่นะครับผมนะ โอ้หลังคายังแข็งโป๊ะอยู่เลยอะ แข็งมากเลยหลังคา ประตูก็ยังอยู่ครบนะประตู นะครับผม เดี๋ยวเข้าไปดูภายในกันนะครับ โอ้โห ประตูทางเข้ายังแจ่มอยู่เลยนะเนี่ย ให้ดูกระจกดิ ยังไงสภาพเป็นยังไง กระจกต้องซ่อมแล้วแต่ถ้ายังมีอาการหนักกว่านี้ ดูภายในตัวรถนะครับ โอ้โห ดูเบาะเลยครับดูเบาะ คันเกียร์อยู่นะคันเกียร์ เฮ้คันเกียร์ โอ้โหโบราณมากเลยครับที่เก็บของอะ เก็บของ โหที่แต่งหน้าทาผมสาวๆนะ ดูเรือนไม้ครับดูเรือนไม้ พวงมาลัยนะ เป็นโบราณมากๆเลยนี่พวงมาลัยรถนะ เรือนไม้ก็ยังอยู่ครบนะเรือนไม้ เรือนไม้กระจกหลัง นะ ประตู เบาะยังอยู่ครบนะเบาะต้องมาไปหุ้มใหม่นะ ส่วนพื้นรถภายในตรงไหนต้องทำกันยกใหญ่ถ้าจะเอานะ พื้นรถภายในนะครับ นะ ตัวถังยังดูเก่าๆนี่ยังแข็งแรงมากเลยครับผมนะ เพราะรถรุ่นสมัยเก่าๆนี่มันเหล็กมันหนามากเลยครับผมนะ Made in Italy นะเนี่ย ผลิตจากประเทศ italy นะ FIAT รถ FIAT มาดูที่ปัดน้ำฝนนะ โอ้กระจก หน้ายังดีอยู่เลยอันเนี้ย ไม่มีรอยร้าวเลยครับผม กระจกยังอยู่ครบนะกระจกหน้ากระจกหลังอยู่ครบอยู่ โอ้โหเป็นกระจกกินลมอะเนี่ย กระจก ยังใช้การได้นะเนี่ย ขับกินลมชมวิวนะเนี่ย ยังใช้ได้อยู่เนี่ยกระจกนะ กระจกหลังก็ยังอยู่นะครับผมนะ กระจกอยู่ทุกด้านเลยแต่นี้ขันลงไปข้างล่างเฉยยังอยู่นะ ดูด้านนี้นะครับ มีท้ายรถด้านหลังนะกันชนก็ยังอยู่นะกันชน นะ เหล็กยังแข็งอยู่เลยครับผมนะ เหล็กยังแข็งอยู่เลย เพียงแต่สีมันหลุดเท่านั้นเองนะ เหล็กภายในยังโอเคอยู่เลยครับผมนะ นี่มาดูโช้คกันนะ ช่วงล่างนะเอาที่เห็นนะ โอ้โหช่วงล่าง ดูครับด้านข้างนี่ผุนิดนึงนะผุ ด้านข้างผุแล้วนะ สุดยอดอันนี้ ดูเกียร์นะเกียร์ ผมมีเกียร์1 2 1 2มี4เกียร์เนี่ยแล้วกันเนี่ย ดูในคันเกียร์มีตัวเลขบอกอยู่นะครับ ฮะเก่าจุดๆเลยคันนี้นะ ของดีของดีนะเนี่ย ของดีของดีหายาก เครื่องยังติดได้อยู่เนี่ยแค่สตาร์ทติดอยู่ โอ้ไฟยังอยู่เนี่ย ไฟนี่บาดใจมากเลยครับผมไฟ4ดวงเลยเนี่ยโหรถรุ่นนี้นะ ความสว่างไม่ต้องห่วงเลย นะไฟอยู่ครบครับผม กันชนหน้าอยู่ครบ นะ รถถังยังดีอยู่นะเนี่ย อันนี้ก็ยังดีนะเนี่ยเพราะยังแข็งเลยเหล็กอะหลังคาแข็งมากเลยอะ เป็นรถโบราณมีเหล็กทั้งคันนึงไหนนะ ไม่เหมือนรถรุ่นใหม่ๆยังถือว่าแข็งแรงมากเลยเนี่ยยังแข็งอยู่เลยเหล็ก โอ้ยังหนาอยู่เลยอะ หลังคานี่คนขึ้นมายืนได้เนี่ย โอ้เหล็กหนามากเลยอะ โอ้โห เหล็กหนามาก จกด้านหลังก็ยังเนียบอยู่เลยอะ กระจกเนียบเลย ตัวตั้งด้านหลังก็ยัง โอเคอยู่นี่ ยังจ้าบอยู่เลย FIAT นะ FIAT ในตำนานนะผมนะ นี่ระดับเศรษฐี italy แล้วก็ขี่กันนี้เขาขับกันนี้ รถในตำนานนะครับผมนะ